ข้าวล่ะ โอ้โห เอาอีกแล้ว เอา ไล่มันไป ไล่มันไป น่ารำคาญจังเลย ไอ้ลูกค้าเจ็บจัง แม่ใส่ยาก่อน แม่ยาใส่แผลก่อน มา มา แม่ยาใส่แผลก่อน ไปหมกอยู่ไหนกันมาเนี่ย ฮะ ไอ้ขาว แม่บอกให้นอนลงให้มันตามไปเลย แล้วมันจะโดนไม้กัน เอารถมาแล้ว รถมาแล้ว เอา ไปเลย ไปกันเชียว โอ้โห แม่มาถึงได้ใกล้ไอ้ขาวได้ ไม่งั้นเขากัด อ้าว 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 ทะลึ่งนี่ มาเอาข้าวเลย ยัง ไอ้จ่อย เออ แม่ มาเอาข้าวเร็ว อย่านะ อย่านะ ไอ้แดงมาจากไหนเนี่ย แดง ฮะ ไอ้แดง มาเฝ้าไอ้ขาว หลับ ยืนหลับแล้ว มันขยายไม่ได้เลยนะ ไอ้ปุยไปยืนอะไรอยู่ตรงถนนนะปุย ไอ้ปุย ไปยืนข้างถนนทำไมน่ะ มานี่เร็ว เดินมาเร็ว ไปกินข้าวก่อน รถมานะ เอารถมานะ ไอ้แดง เอารถมา ไปไหน มากันเนี่ยได้กินข้าวกินปลากันไหมเนี่ย ใครจะกินมั่ง ใครจะเอาข้าวมั่ง เร็ว วิ่งไปไหนอะไรเนี่ย หมดยัง ฮะ หมดแล้ว รถมานะไอ้ปุย ขึ้นไปทำไมน่ะ ไอ้ปุย รถมา อิ่มบ้าอะไรข้าว มาเร็ว มานี่ มานี่เร็ว นี่มันมานี่ อยู่กับไอ้จ้อยนี่ เอาป่ะข้าวอ่ะ ฮะ ไปลงน้ำเลย ไปอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำเลย เอา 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 ไปอาบน้ำกันเลย